สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับเราอยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ เจ เอส Player อีกแล้วเนาะใช่ปะ
ใช่ใช่
อ่านะครับวันนี้ครับเป็น อี พี ที่สองนะครับหลังจากที่เราได้สร้างบ้านแพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ จะไปสำรวจโลกใต้น้ำต่อนะครับนี่เลยด้านหน้าเรานะครับจุดมุ่งหมาย เห็นปะ อ่าซึ่งในใต้น้ำนะคุณผู้ชมมันก็จะมีปลาหลากหลายชนิดครับเราจะทำการล่าปลากันนะครับอาจจะหาไข่เอามาฟักเลี้ยงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราล็อกอินนะครับเราจะได้หน้าไม้สีฟ้าด้วยนะครับเราจะเอาหน้าไม้นี้ไปล่านะครับปลาในน้ำกันนะ อ่าวันนี้ เราได้ทำการเตรียม สัตว์ขี่นะครับก็คือเจ้าปลาตัวนี้เจ้าปลาตัวนี้เนี่ยเราจะได้จากการทำ quest หลักครับเขาจะให้เป็นไข่มาแล้วก็ฟักมันขึ้นมานะครับความสามารถของมันเนี่ย มีข้อดีอย่างเดียวคือดำลงไปแล้ว เออคือมันไม่ต้องไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะครับซึ่งปลาตัวอื่นก็น่าจะเหมือนกัน นะครับแต่คือข้อเสียเลยคือมันช้ามากเราจะไปหาปลาตัวอื่นที่ มันเร็วกว่านี้นะครับอ่ามันว่ายเร็วกว่านี้แต่ว่าก่อนที่เราจะไปตรงทะเลลึกเนี่ยเราจะใช้เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ เจ้าไฮยีน่าก่อนนะเพราะตัวนี้มันว่ายน้ำเร็วแต่มันดำน้ำไม่ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไอ้ดำน้ำเนี่ยเราจะค่อยใช้ปลาอีกทีหนึ่งโอเคเนาะเจไป
โอเค
ไปกันเลย อ่า เดี๋ยวพอเราถึงน้ำลึกแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเป็นปลาเพื่อที่จะ ไปล่าปลาอีกทีหนึ่ง นะ คุณผู้ชมเคยเห็นปูมันว่ายน้ำแบบนี้ไหม <laughs> มัน ลอยขึ้นมาได้ไงวะ
ปูลอยน้ำ
ใช่มันลึกเนี่ย ต้องต้องใช้มุมกล้องนะครับเพราะว่า มันดำน้ำไม่ได้ตัวนี้ มันฝนจะตก นะโอเคตรงนี้น่าจะได้แล้วแหละเจ
โอเค
โอเค ก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนปลาก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียออกซิเจน โอเค ไป
สำหรับเจ้าปลาตัวนี้รู้สึกว่ามันจะชื่อภาษาไทยจะชื่อว่าปลาแสงอาทิตย์นะถ้าจำไม่ผิด
อ๋อตัวเนี้ย
เป็นปลาทะเลน้ำลึก
อ๋อตัวเนี้ยเหรอ
ใช่
มันว่ายช้าขนาดนี้ไหมอะ
ปะ ก็น่าจะช้าแบบนี้แหละ
<laughs> ก็ช้าเลย นี่ฮะคุณผู้ชม
โอเค
เห็นโลกใต้น้ำไหมมันช่างแบบ
โอ้ ย
น่าค้นหาเนาะ เจเห็นอะไรดึกๆไหมบอกว่าเจเห็นหน้าปะ
ใช่
เออหันหัว
ไหนไหน
หันหัวไปทางนู้นเห็นอะไรดึกๆดึกๆนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันเลอร์เลย
บอสแน่เลยอ่ะขึ้นเป็นสีแดงเลย
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
มุดดินว่ะ
อืม มีลายหางด้วยนะ กี่หางวะเนี่ยหนึ่งสองสาม
เลเวลห้าสิบอ่ะโอ้โห ไปดีกว่าคุณผู้ชม เดี๋ยวโดนมันแดก
<laughs>
ไปดีกว่า นี่นี่ถ้า นี่ถ้าไม่เสียออกซิเจนเนี่ยคือไม่ขี่เนี่ยจริงๆว่ายเองดีกว่า
อ้ายยะมีแท่นอะไรด้วยขุดสักหน่อย เอาหัวเสือ
ปลาแม่งก็เยอะเกิน
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนปลาปักเป้าเลยตัวนี้ โอ้ยเลเวลหนึ่ง
<laughs> ถ้าพวกเวลหนึ่งน่าจะเป็นพวกสัตว์สัตว์เลี้ยงอ่ะ ได้เป็นการ์ดมาว่ะ ไม่เจอฉลามเลยเจเฮ้ย เฮ้ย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  เจปลาโคตร เจอแล้วเว้ย viper fish ต้องดำลงไปลึกๆหน่อย ดูซิจะมีไข่ให้ใช้ไหม ปลาก็น่าเกลียดเลย อุ้ยโอ้โหพ่นแรงซะด้วย ไม่ใช่ไข่อีกแล้ว ข้างล่างล่ะ ทำไมรู้สึกหน้าไม้ยิงไม่ค่อยแรงเลยวะ เอ้าปลาแตกเฉย <laughs> วิ เจ
หืม
เราลงไปลึกกว่านี้ไหม เผื่อเจออะไรดี เอ้ยปูมันลงมาข้างล่างได้ด้วยเหรอวะ ไอ้ปูยังอยู่ทุกที่เลย โอเคตอนนี้เจอปลาฉลามแล้วเว้ยแม่งอยู่โคตรลึกเลย
เฟิร์สออกทีมได้ไหมเดี๋ยวเจจะลองเชิญดูได้ปะ
อ่าแป๊บหนึ่งยิงฉลามก่อน
เฮ้ยฉลาม
ไข่ได้ไหมโอ้โห กายอีกแล้ว เหมือนด้านหน้าเราจะไปจุดที่เอ้ยอะไรอะ ปลาไหลเหรอ ปลา ปลาไหลคุณผู้ชม ได้ไหมเนี่ย เป็นกายอีกแล้ว เป็นปลาไหลหัวโต
เดี๋ยวเราเก็บปะการัง
เจมาช่วยหาปลาฉลามหน่อยตรงนี้น่าจะเยอะ
เดี๋ยวช่วยหา
เฮ้ย เจอปลาหัวโตอีกแล้ว อ้าวงานหยาบกระสุนหมด
โคตรไกล โคตรอยู่โคตรไกล แล้วปลาแม่งก็ว่ายเอื่อย
ใช่ มันเอื่อยเหลือเกิน นะ ผมจะเอาไข่
ๆเฮ้ยตรงนี้สวยว่ะฟ้า ไอแพนต้อนแหละ
ยังไม่ได้ไข่เลยเนี่ย ไข่ปลา เฮ้ยเจอแล้วฉลามโอ้โหก็อย่า กว่าจะเจอได้ โอ้โห โคตรไก่
ทางเรืองแสงเหมือนแพนต้อนเลยตรงนี้
เฮ้ยโอ้โหลืมลืมอะไรหรือเปล่าลืมคาบลูก กระสุนหมดเร็วจัดยิงรัว โอเค ขอเป็นไข่เนาะ โอ้โหไม่นะ
แต่เป็นการ์ดเดียว
เป็นการ์ด เป็นการ์ดอีกแล้วการ์ดเอาไว้แดกอะ
เรื่อยอ่ะ เพราะตรงว่าเมื่อกี้ลึกแล้วนะเจอลึกกว่านี้อีกเหรอเนี่ย
นะน่าค้นหาไหมเกมนี้
เออ มหาสมุทรช่างกว้างใหญ่เสียจริง
เอ้ย ใจคอจะไม่เอาไข่ให้เลยเลย
ไหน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 
มาถึงยัง นี่นี่นี่โอ้โหอย่างลึกเลยมามา
ถึงแล้วถึงแล้วละ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวรอเจก่อน คือ สี่สิบเมตรของของมึงเนี่ยมันไกลจังวะ <laughs> ดูตัวเลข
โคตรไกลอ่ะ
ดูตัวเลขที่มันลด ดูดิ ก็จะเห็นหน้ากัน
แล้วฝา แล้วปลาไม่งว่ายอย่างช้า
เจนี่ ดูข้างล่างนี่เห็นนะ
อ่ะ
ไม่เห็นก้นเลยอะ
เออ
โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปสำรวจ ด้านล่างกันไปคนเดียวมันกลัวไปสองคนแล้วกันนะเจไป
ไป อย่างมืด
กูเห็นอะไรกระดึกกระดึกอยู่ข้างล่างแล้ว สาหร่ายมั้ง เฮ้ยบอกแล้วเจโลกทะเลมีอะไรอีกเยอะ part นี้นี่ได้เยอะเนี่ยถ้าถ้าดำลงไปแล้วเจออะไรโผล่ขึ้นมา ถ้าเจออะไรท่าดีรีคอร์กลับบ้านเลยนะ โอ้โห ว่าชาตินี้จะลงไปถึงไหม
นั่นดิ
อันนี้ตอนลงนะตอนขึ้นยังไม่พูดถึง
<laughs>
มันจะมี คืออยากรู้ไงเราก็อยากรู้ว่าลงไปมันจะเจอปลาอะไรหรือว่าฉากมันตันหรือว่ายังไง แต่ที่แน่เห็นปลาไหลแล้วหนึ่ง เล่นปลาไหลกันเลย
ปึ้ง
เฮ้ยเหมือนมันสุดว่ะเจมันลงไม่ได้แล้ว
ไอ ไม่ได้ไข่วะรอบนี้
อืม มันตันว่ะเจมันไปได้แค่นี้ใช่ไหม
สุดเหรอ
ใช่มันสุดมันสุด
เออใช่ใช่จริงด้วย
โอ้ยน่าเสียดาย อย่าลืมอัพแพดให้มันลงไปได้นะ <laughs> ใส่บอสไว้ข้างล่างอ่ะ ก็เสียดายแบบมันตันว่ะ ระวังน้ำด้วยนะมันแรงมาก แต่มันก็หลบไม่ทันหรอกน้ำแม่งแรงเกิน พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เห็นไหม ไม่ได้
ได้เป็นการ์ด ฉลาม
เอ บี นี่ไงไข่
เฮ้ย ไข่ของพี่กด cancel ไปเจ
อ่ะ อ่ะยกให้ยกให้
เยี่ยมไป
อ่ะเราได้คนละตัวละเราได้คน
เฮ้ยได้แกนฟิตอะมามาช่วยยิงดิอันเนี้ย ตัวบอสอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะตัวขานี่เจป่ะเนี่ยเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ก็เท่นะ
ที่ว่า อยู่อยู่ในท้อง
ตัวที่ที่อยู่ในปาก
เออ เป็นการ์ด
เป็นฮะเนี่ยแบลตัวแกนฟิตอะ ไม่ยิงไม่เข้าเลย จุดอ่อนอยู่ที่หัวนะ โอ้มันว่ายเร็วด้วย
จริงเลย
โอ้ผิดปิดปืน
หัวโลมาเหรอ
โหยิงแทบไม่เข้าอ่ะ นี่ damage เจ็ดแปดร้อยนะ โอ้ไม่ไหวอะเจนี่ขนาดยิงจุดอ่อนมาแล้วเนี่ย
ไม่เข้าเลย
ไม่เข้าไปเถอะไป อ่านี่ไงที่ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ ที่ได้ไปเอ้ยมันมีเขตอันตรายคืออะไรอ่ะ
เออคืออะไรอ่ะ
มันแจ้งเตือนอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
เปิดแล้วกันเจจะได้ระทึกหน่อย อ่ะยิงเลยปลา เดี๋ยวปลาแตกปลาตัวเองเนี่ยจะแตกกันเนี่ย แม่งพ่นน้ำโคตรเร็วเลย เจ๊ทำอะไรยิงปลาได้สิลูก
หนึ่งไม่ได้เปลี่ยนอาวุธก่อนกระสุนหมด
ยิงปลาได้ลูก
ปิดกระสุนปิดกระสุน ธนูเลยจัดนี้
ไม่เอาสีฟ้ามาใช้อ่ะหน้าไม้อ่ะ
ยังไม่ได้รับมาเลยมันยังไม่ให้เลย
เอาเหรอมันต้องให้นะเฮ้ย
ใช่ เฮ้ยบอสมาป่ะ
นี่ไง นี่ไง
นี่ไง
มาแล้วไอ้บ้านั่นน่ะ
อะไร
หนี อ๋อเนี่ยแจ้งเตือนที่ว่าไอ้ม้าที่ที่มันเคยฆ่าเจไงใช่ปะ
ใช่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 
มันมาไงวะ มันมาจากโลกอื่นเหรอหรือว่าไง
นั่นดิแต่มันหายไปละ
ตกอกตกใจเลย อยู่ดีมันก็วาร์ปมา เดี๋ยวให้อาหารกัน อ๋อที่มันแจ้งเตือนคือไอ้นี่มาเหรอ เรายิงเสามายังเจ อ้าวเสาหายไปเลยนี่หว่าใช่ปะ
อะไรอ่ะเฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ หกหกสิบห้า
เออ
มันคนหรือ เอ็น พี ซี วะ
เฮ้ยมันมันพูดว่าอะไรเฮ่อะ มีมีเสียงคนด้วย
ใช่เหรอ
เฮ่เลยสักอย่าง เออยังไม่แกอยู่ใกล้มันเดี๋ยวนี้เสียงมันพูด
มันพูดว่าอะไรนะ
เฮ่
ก็ เอ็น พี ซี ไม่เหรอ
ไม่รู้ลองเข้าไปใกล้เลยดิลองฟังดูดิ
มันหายไปแล้วอะ เฮ้ยมาอีกแล้ววาร์ปต่อหน้าต่อตา มันเป็นอะไรวะมันมาบ่อยจัง กูว่าไม่น่าใช่ เอ็น พี ซี แหละเจ
<laughs>
หรือมันมันคนวะ อืม โอเคขึ้นบนเลยแล้วกันเจ เฮ้ยเจดูไปข้างหน้าดิ ดีไซน์ได้ได้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เห็นนะ เห็นเห็นเห็นบ้านบอ
เห็นเห็นเห็น เราสำรวจดูหน่อยแล้วเอ้ยมีปืนใหญ่ด้วย
โอ้ไม่ไหวละ โอ้ยนะภูมิ ปลามันก็น่าจะปล่อยไปลงน้ำหน่อยนะ <laughs> กระโดดละ
<laughs> พอกันแหละ
<laughs>
<laughs> โดดดิ้งสองตัว
เมื่อภูมิติดลบอะ เขาทำยังไงให้มันอยู่ในเขตแบบนี้ได้วะ โหดนตรีมาเลยดนตรีใครเนี่ย หนาวหนาว
เฮ้ย
อุ้ยตรงนี้มีคนสร้างบ้านเยอะนะดูนู้นนี่หลังมาเริ่มเลย มีกำพงกำแพง ไหนๆก็มาแล้วเจว่าเราไปล่ารีบไปล่าสัตว์เถอะ ไม่ไม่ไม่ดูละ
เฮ้ย สร้างเหมือนค่ายบางระจันเลยอ่ะ
โห เหมือนเราจะเกือบทนหนาวได้เนี่ยแค่เกือบนะ
เกือบ
โอ้หมาน้ำแข็งเต็มเลย ล่าไว้สักหน่อยดีกว่าเจ เดี๋ยวจะวาร์ปกลับละ ขอค่าหน่อยครับ ตัวตัวนี้รุ่นพ่อ ตรงนี้จับเลยเดี๋ยวไป โอ้ไข่สุ่มมาแล้วกัน เจได้
ได้
ใบต่อไปขอพี่นะน้อง
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชะลอก่อน เฮ้ยดวงมันจะดีกันไปแล้วแหมไม่ยอมติดที โอ้ ได้เป็นตัวไปอีกแล้ว จับเลยเจ
จับ จับ
<laughs> ติดบล็อกติดบล็อกเก่งจังวะ
จับ ไขบ้างไม่ไข
เป็นตัว กูต้องได้วันเนี้ยหมาน้ำแข็งอะ จับอะไรยิงแล้ว นี่รอจับอย่างเดียวจริงๆด้วยนะเนี่ย ไม่ยิงไม่อะไรอะไร
กระสุนหมดแล้ว
ก็แหมตัดไม้คาบก็ได้ปะ
เอ้ยอย่า
โอเค
นี่ไงใครเข้าไป
แคนเซิลไปน้อง
เห็นเป็นเรียบร้อย
เอาละ ตอนนี้เราได้ปลาฉลามแล้วผู้ชมเดี๋ยวเราจะโชว์ นี่ฉลามดำ น่าจะว่ายน้ำได้ ได้แหละลงไปลูกขี่แล้วไป โอ้โหสุดยอดไปเลยคุณผู้ชม เจ ไม่ต่าง <laughs> speed ไม่ต่างเลยว่ะ
เฮ้ยแต่รู้สึกว่าเร็วเร็วกว่านะเร็วนะไม่ไม่ไม่ช้านะ
นี่เร็วแล้วเหรอ
เออถือว่าเร็วนะเร็วกว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะ
อ๋อเร็วกว่าตัวนั้น
เออรู้สึกว่าเร็วกว่าตัวนั้นอ่ะไม่เร็วมากแต่เร็วกว่า
นิดนึง
เออ
<laughs> เร็ว แต่มันเท่นะ
เออ
ฉลามดำเท่อยู่เท่อยู่ เออ ช่องสัตว์จะเต็มแล้วเนี่ย <laughs> เลี้ยงสัตว์เดี๋ยวจัดเอ้ยเอานี่มันปลาไหลเนี่ยโอ้ดินดินดิน
ดิ้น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 
ลงไปลูกลงไป ลงไป ปลาไหลอ่า
เฮ้ยเหมือนไวกว่าฉลามอีกอะ
เออ นิดนึงมา
ไวไหมเหมือนไวกว่าฉลามนะ
ไวไวกว่าฉลามนิดนึง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเนี่ยเรามาเทียบกันอย่างเงี้ยแหละถ้าเนี่ยจะอยู่บนบกใช่ไหม
อาเจก็ขี่ฉลามไปจะได้เทียบ speed กันมา
อ่าได้ได้
แล้วตรงนี้ซ้อนได้ไหมไม่น่าได้หรอกปลา มันมันขี่ได้ไงวะนี่ปลาบีนอม <laughs> อ่าแล้ว
เอ๊ะ
speed พร้อมกันอะไรอ่ะ
อ่ะเราไปนึงนะ
ไป
ไป เอ๊ะหรือฉลามเร็วกว่าวะ
ฉลามเร็วกว่า
<laughs> ฉลามเร็วกว่าแล้วกัน
เออก็เร็วกว่าไม่งั้นอันนี้คงแซงแล้วเห็นนะโหเร็วกว่าเยอะ
เออ
โอ้ยนี่โคตรอืดเลย บีนอมลูกพ่อ
คน
เงอะ เงอะ โคตรเงอะงะเลยว่ะ โอเค อาเจมาปิดคลิปไปด้วยที่ อี พี นี้นะฮะ อืม อ่า อี พี นี้เราก็ประจนไฟ
ไอ้สอนได้
อ่ะสอนได้เหรอ
อี
อ๋อ
เราตัวมันยาว
เออสอนได้สอนได้แล้วไอ้ฉลามฉลามซ้อนได้ปะ
เออเราฉลาดดิเราฉลาดดิเราฉลาดดิ
ไอ้ฉลามอ้วนไม่
ได้ปะ
นี่ก็ได้อยู่
เออ อี
เออหลังคีบ หัวกูจุ่มไปด้วย หัวกูจุ่มคีบเลย เจ๋ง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 อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับ
โอเค
อี พี ที่สองนะครับผจญไปใต้ทะเลนะครับ เราก็ได้เอ่อเรียกอะไรสัตว์เลี้ยงนะ มาขี่เล่นนะฮะ อันนี้ผมขอตั้งชื่อว่าวีนอมแล้วกัน มันดูเหมือนวีนอมในสไปเดอร์แมนเนาะ เออดำขาวเหมือนมาก
อืม
แล้วก็ได้ปลาฉลามมาด้วยครับ ด้านข้างนะอ้วนๆฉลามดำฮะ เท่มาก ฉลามขาวหรือดำวะ
น่าจะดำ
เหรอ ดำเหรอ ดำแหละ
อืม
นะ
ดำแหละ
อ่า ก็ประมาณนี้ครับ คุณผู้ชมสนุกมากสำหรับเกม Chimeraland ครับ ใครที่กำลังจะเล่นครับ ก็มีทั้งมือถือแล้วก็ในส่วนของ พี ซี นะครับ สามารถโหลดมาเล่นด้วยกันได้ อันนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟร้อยห้านะครับ คนค่อนข้างเล่นเยอะมากเกมนี้ แล้วค่อนข้างเพลินเลยเดียวเชียวนะครับสำหรับนี้ครับเราต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เอ่อเจอกันใหม่ใน อี พี ที่สามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนามตัวกลมแล้วก็ช่อง เจ เอฟ ด้วยนะครับ อ่ะ เจอะไรพูดป่ะ
ไม่มีครับผม
อ่ะ ไม่มีนะ สั้นมากครับ อี พีต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็สามารถติดตามช่องเจได้นะครับ ของเจนี่เป็น Facebook นะครับ ของผมจะเป็น YouTuber ทุยไม่ใช่ YouTube นะครับ YouTube วง YouTuber อะไร
YouTube
เออ
<laughs>
<laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ครับ ไปก่อนละ จุ๊บๆนะจ๊ะ